สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 เนี่ยครับมีรายงานข่าว ว่า รัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเมียนมานั้นได้เซ็นข้อตกลงกับทางด้าน รอสตอมของรัสเซียร่วมสร้างศูนย์ข้อมูลเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในกรุงย่างกุ้งของประเทศเมียนมา รายงานข่าวดังกล่าวนั้นบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาดร.มิวเต็งจอรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเมียนมาลงนามข้อตกลงในความร่วมมือกับรอสตอมหน่วยงานด้านพลังงานปรมาณูของรัฐบาลรัสเซียนะครับเพื่อจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขึ้นในกรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมาวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลแห่งนี้ก็เพื่อศึกษาสร้างแบบจำลองการใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติในรูปแบบต่างๆเพื่อสร้างความเข้าใจและก็ความเชื่อมั่นต่อสังคมอย่างไรก็ตามเนื้อหาข่าวที่ถูกเผยแพร่ทางเพจ Popular News Journal ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าศูนย์ข้อมูลดังกล่าวจะเริ่มจัดตั้งและสามารถเปิดดำเนินการได้ในช่วงเวลาใดนะครับ ทางด้านดร.มิวเต็งจอรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเมียนมาอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เมืองท่าริมชายฝั่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซียซึ่งนอกจากเซ็นข้อตกลงร่วมกับทางด้านรอสตอมครั้งนี้แล้วเขาและทีมงานนั้นยังได้ไปดูงานและเจรจาความร่วมมือการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับมหาวิทยาลัยปีเตอร์เดอะเกรทเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก Polytechnic University อีกด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ทางด้านพลเอกอาวุโสมินอ่องล่ายประธานสภาบริหารแห่งรัฐและนายกรัฐมนตรีของเมียนมาได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจกับอเล็กซี่ลีคาซอฟผู้อำนวยการของรอสตอมระหว่างการเดินทางเยือนกรุงมอสโกประเทศรัสเซียในเนื้อหา MOU ระบุว่ารัฐบาลทหารของเมียนมาจะมีความร่วมมือในการใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างสันติกับทางด้านรอสตอมในหลายด้านด้วยกันเช่นวิจัยทางวิทยาศาสตร์การผลิตยารักษาโรคอาหารรวมถึงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับความร่วมมือระหว่างทางด้านรัสเซียกับเมียนมาในการที่จะจัดตั้งศูนย์นิวเคลียร์ขึ้นที่กรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมานะครับก็ต้องรอดูความเคลื่อนไหวและก็ความชัดเจนว่าความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยครับจะนำพาไปสู่เรื่องของการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวเนี่ยแล้วก็เปิดทำการได้ในช่วงเวลาใดซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าในช่วงเวลานี้เองเนี่ยทางด้านฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็เพิ่งเสนอให้กับประเทศไทยว่าจะดำเนินการในการที่จะสนับสนุนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ให้กับประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาฝากเนี่ยนะครับในทุกรูปแบบของข่าวสารกันเลยทีเดียวครับ